อ่านกกรงหัวจุก กำลังจะปลดล็อกแน่นอนแล้วนะครับผม อ่าเพื่อนๆช่วยกันยืนยันผมหน่อยนะครับผมว่าเป็นข่าวจริงนะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับผมเขาไม่มั่นใจนะครับผมว่า จะได้ปลดล็อกจริงหรือ อ่าเขาบอกว่าโอกาสที่ปลดล็อกมันยาก ทำนองว่าไม่เชื่อนะครับผมก็มาตอบคำถามให้ในคลิปนี้นะครับผม อ่ามาฟังใต้เม้นนี้นะครับผมใครที่ อ่าได้ทราบข่าวมาแล้วว่าเขาปลดล็อกแน่นอนแล้วนะแล้วก็มีลิงก์ด้วยนะครับผมมี ช่องที่ยืนยันเลยนะครับผมว่านกกรงหัวจุกกำลังจะปลดล็อกแน่นอนแล้วนะครับผมแล้วเขาก็ได้ประกาศไปว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน อืมน่าจะปลดวันนั้นนะครับผมโอกาส สงขลาที่หาดใหญ่นะครับผมยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับผม มีช่องทีวีนะเพื่อนๆสามารถไปหาข่าวได้หรือว่าใครที่ ดูข่าวมาแล้วเออช่วยเป็นพยานยืนยันของให้ผมใต้โพสต์นี้ด้วยกันนะครับผมว่าเออ นกกรงหัวจุก เขาบอกแล้วนะว่าปลดล็อกแล้วนะครับผมชัวร์ๆเท่าแต่ยังตอนนี้นะยังไม่ปลดล็อกทีแต่ว่า มันมีวันกำหนดที่จะปลดล็อกแล้วนะครับผม เออ ใครที่ มีข้อมูลก็ ยืนยันช่วยผมหน่อยนะครับผมใต้เช็ดใต้คอมเมนต์นะครับผม นกกรงหัวจุกนะครับผมต่อสู้กันมายาวนานนะอย่างยังไงก็เรามาพูดประเด็นนี้แล้วก็ขอพูดสักหน่อยนะครับผม นกกรงหัวจุกต่อสู้ยาวนานเออยาวนานจริงๆนะครับผมเพราะว่า ทุกยุคทุกสมัยนะครับผมก็ไม่มี อ่าการปลดล็อกนกกรงหัวจุกมายาวนานนะครับผมเพื่อนๆคิดดูว่า เป็นยี่สิบสามสิบปีนะครับผมมันยาวนานมากๆนะครับผม จนวันหนึ่งนะครับผมนกกรงหัวจุก จะปลดล็อกเออเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ พูดคุยกันได้นะครับผมแลกเปลี่ยนนะ อ่า แล้วก็ ช่วยยืนยันเหมือนที่ผมบอกไปนะครับผมว่าเป็นข่าวจริงนะไม่ไม่ใช่ความฝันเลยนะไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับผมว่าปลดล็อกนกกรงหัวจุกมันเป็นข่าวที่ มันเป็นจริงเพราะน่าเชื่อถือได้นะเพราะว่าที่ผ่านมานะเข่งนกกรงหัวจุกที่สภาก็ ผ่านมาแล้วเมื่อไม่นานทีนะครับผม อ่าแถลงการ ที่สภาเขาก็แถลงการเลี้ยวนะครับผม ตอนนี้ทุกอย่างมาในแนวทางที่ชัวร์ค่อนข้างชัวร์แล้วก็สูงมาก เอาจริงๆปลดเลี้ยวนั่นเหลือแต่เอาออกจากกฎหมายเท่านั้นแหละ ก็รอวันนั้นแล้วกันนะครับผม อ่าแล้วก็ มันมีลิงก์อยู่ลิงก์นึงนะครับผมที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ผมนะ เป็นช่องข่าวที่บอกว่า นกกรงหัวจุกปลดล็อกแล้วนะ เออแต่ว่าที่สงขลาเขาจะไป ปลดอย่างถูกต้องนะ เออ อันนี้ก็ออกมาตอบข้อสงสัยให้น้องๆได้หาย สงสัยนะครับผมในช่วงนี้ก็เป็นช่วง ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะ ก็มาทำคลิปพูดคุยกันหน่อยนะครับผม อ่าและวันนี้นะครับผม มีหลายคนเลยนะครับผมที่สัญญากับผมว่าจะปล่อยนกกรงหัวจุกนะครับผม เพื่อนๆสามารถจัดได้เลยนะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้แชทผมได้เลยนะใต้เมนต์ผมได้เลยนะบอกว่าพี่ผมปล่อยแล้วนะครับผมอ่าอย่างน้อยๆนะครับผมเพื่อนๆก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเป็นหนึ่งในนกที่ปล่อยไปนะครับผมคือ คืนอิสรภาพไปนกไม่เก่งนกไม่ลองก็จัดไปนกตัวเมียนกอะไรก็แล้วแต่นะที่เพื่อนๆไม่ใช้ไม่ฟังไม่เก่ง เออก็สามารถปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติได้นะครับผม อ่าทีนี้นะครับผมจะเป็นการปลดล็อกที่ยาวนานได้เลยนะครับผม เนื่องจากนะนกไม่เก่งก็ปล่อย มันไป ทำฝูงทำรังนะมันไปสืบพันธุ์กัน ทีนี้นะตามสายไฟอะไรเราก็อาจจะได้เห็นกันแบบ พลุกพล่านนะครับผมอ่า ในเมื่อไม่ปลดล็อก แล้วนกกรงหัวจุกก็ตามธรรมชาติหายไปมาก อ่าก็ลองปลดล็อกดู เผื่อจะ ในธรรมชาติจะมากขึ้นเออ เขาก็ได้จัดให้แล้วนะครับผมแล้วก็ความฝันของหลายๆคนที่ได้พูดคุยกับผมนะครับผมมีหลายคนเลยนะที่บอกว่า ดีเลยนะปลดล็อกนกกรงหัวจุก เราสามารถเลี้ยงนกกรงหัวจุกได้เยอะนะครับผมชำหลายตัวเพื่อค้นหานกกรงหัวจุกที่ เป็น เสียงทอง ไม่ว่าจะลากหวายไม่ว่าจะแม่บด หรือว่านกเบิ้ลหรือว่าอะไรนะครับผม มัน เราซื้อมาไม่กี่ตัวนะเราเราไม่สามารถคัดนกที่เก่งๆได้เพื่อนๆลองคิดดูว่าเราเรามีห้าตัว หนึ่งในห้า กับหนึ่งในร้อยเพื่อนๆจะมันจะสู้หนึ่งในร้อยได้ไหมนะครับผม ความเร็วที่เขาคัดมาแล้วความถี่ที่เขาคัดมาแล้วนะครับผมก็เป็นอันดีนะครับผมสำหรับคนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะๆสามารถเลี้ยงได้เยอะๆโดยที่ไม่ต้องกังวลการถูกจับนะครับผมก็เป็นเรื่องดีนะครับผมอันนี้ก็ ตบมือให้ทุกฝ่ายนะครับผม เออที่เดินหน้าอย่างเต็มกำลังจน มาถึงวันนี้นะครับผม ผมก็ ขอบคุณทุกคนนะที่ที่ช่วยกันนะ เออที่ช่วยจน ได้ปลดล็อกเอาเป็นว่านะแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปขอบคุณด้วยนะครับผมมันมันมีอ่า สมาคมนกกรงหัวจุกนะที่เขาต่อสู้นะครับผมแล้วก็สส อืมทุกคน แล้วก็ที่ได้กล่าวมาสสก็หลายคนนะที่ช่วยเพื่อนๆคิดดูว่านักการเมืองลงมาช่วยก็ สุดยอดเลยนะครับผมที่ทำให้ฝันของ พี่น้องเลี้ยงนกกรงหัวจุก อ่า ได้ลืมตาอ้าปากบางคนอาจจะหารายได้จาก นกกรงหัวจุกได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องหาจนรวยนะครับผมแค่หาแล้ว เขามีส่งให้ครอบครัว ลูกอ่าลูกกี่คนเขาเลี้ยงลูกหมดนะครับผมบางคน เป็นช่างกรงนะครับก็สามารถเลี้ยงลูกส่งลูกจนจบปริญญาตรีอะไรก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผม อาชีพที่จะผุดขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับผมกล้วยนะครับผมยิ่งนกเยอะยิ่งนกมาก นกกรงหัวจุกจะต้องกินกล้วยนะครับผมและกล้วยที่ดีก็คือกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหิน เออกล้วยหินมันจะหายากสักหน่อยกล้วยน้ำว้าดีสุดเลยนะ อ่า มันดีนะครับผมได้เกิดอ่า หลายๆอาชีพขึ้นมานะเออเมื่อประชากรที่ อยู่ในไทยเลี้ยงนกเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับผม ทีนี้นะครับผม เศรษฐกิจกระตุ้นดีขึ้นนะครับผมมันจะไปช่วยใน อ่าช่วยอ่าส่งผลในเรื่องเศรษฐกิจของไทยด้วยนะครับผม กล้วยน้ำว้าคนกินไม่ทันเลยเห็นไหม เอออันนี้เขาซื้อไปให้นกอีกนะครับผมความต้องการตลาดเพิ่มขึ้นเออ ก่อนจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับผม อ่า เราเอาเขามาเลี้ยงแล้วนะครับผมก็พยายามให้อาหารนะครับผมอย่าขาดในกรงนะอย่าน้ำอย่าขาดอาหารอย่าขาดนะครับผม เออเราเอาเขามาเลี้ยงเอามาฟังเสียงแล้วนะครับผมเพราะว่า มีหลายคนเขาก็เตือนมาเหมือนกันนะครับผมว่าคนเลี้ยงนกใหม่ๆเขาก็ ของในกรงขาดนะเขาเห็นบางครั้งนะ บางคนเขาเขาให้นกไปนะครับผมเขาไปเห็น นกอดนกอะไรเขาก็สงสารเห็นดูอันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะและคลิปปลดล็อกนกกรงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมกดถูกใจด้วยนะ เออกด subscribe ไว้เพื่อรับชมคลิปนกกรงหัวจุกนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ